TECH Life วันนี้อัปเดตรถยอดนิยมอย่าง Toyota Alphard
Toyota Vellfire
ล่าสุด Toyota Motor ประเทศไทย ไล่ทุบเกรย์มาร์เก็ตเปิดตัวแล้วกับ All New Toyota Alphard
All New Toyota Vellfire
2023 บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนำเข้า All New Toyota Alphard
Toyota Vellfire
Generation ที่ 4 มาเปิดตัวในไทย โดยทุกรุ่นเป็นระบบขับเคลื่อนไฮบริดและมอเตอร์หลัง E4 แบ่งการขายเป็น 3 รุ่นได้แก่ Toyota Alphard 2.5 HEV ราคา 4,129,000 บาท
Toyota Vellfire
2.5 HEV ราคา 4,279,000 บาท และ Toyota Alphard 2.5 HEV Luxury ราคา 4,499,000 บาท Toyota Alphard
Toyota Vellfire
2023 พัฒนาบนพื้นฐาน TNGA ตัวถังยาวขึ้นและเกิน 5 เมตรเป็นครั้งแรก ส่วนระยะฐานล้อเท่าเดิมที่ 3 เมตร ช่วงล่าง MacPherson Strut ด้านหน้า และปีกนก 2 ชั้นด้านหลัง ซึ่ง Alphard และ
Vellfire
ถูกเซ็ตช่วงล่างนุ่มหนึบต่างกัน จากสเปคโช้คอัพ สปริง และจุดยึดต่างๆ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dual VVTi ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า และเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าตัวหลัง กลายเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 ให้กำลังรวม 250 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร มาดูกันที่ฟังก์ชันเด่นของ Toyota Alphard
Toyota Vellfire
2023 ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential หลังคา Twin Moonroof ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมสวิตช์ควบคุมบริเวณไฟท้าย เบาะนั่งผู้โดยสารแถว 2 แยกอิสระ ปรับได้ 10 ทิศทาง พร้อมเบาะรองน่องปรับไฟฟ้า ระบบนวดและระบบ Seat Ventilator ควบคุมผ่าน Detachable Tablet คอนโซลด้านบนห้องโดยสารแบบ Super Long Overhead Console พร้อมจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 14 นิ้ว หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด 14 นิ้ว ระบบนำทาง Navigator และระบบเชื่อมต่อ T-Connect การเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระ 4 โซน พร้อม Nano X สำหรับห้องโดยสารตอนหน้า Toyota Alphard
Toyota Vellfire
2023 จะถูกนำไปอวดโฉมที่งาน Big Motor Sale ระหว่างวันที่ 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา เตรียมตัวให้พร้อมและไปสัมผัสตัวจริงกันได้เลย
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ TECH Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี